สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดยาวนะฮะ ผมก็ถือโอกาสนะครับเดินทางไปยังเกาะที่สวยที่สุดในประเทศไทยปี หกหก นะครับ นั่นก็คือเกาะกระดานจังหวัดตรังนั่นเองนะครับ ระหว่างทางก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แล้วก็ มีฝนตกประปรายนะครับ เพราะช่วงนี้เป็น พายุฤดูร้อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่เกาะนะครับ เกาะกระดานไม่ใช่เลย ที่ท่าเรือนะครับ ควนตุ้งกูนะ เราจะไปเกาะกระดานกันนะครับ นี่เราก็รอที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวเขาจะมารับ แล้วก็ พาไปขึ้นเรือนะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มๆนะครับ แต่ว่าที่ผ่านทางผ่านคือฝนตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ครึ้มๆยังไม่ตกทีนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกระหว่างทางแล้วกันนะครับ เราจะเอ่อมาขึ้นเรือนะครับ ที่ท่าเรือท่องเที่ยวควนตุ้งกูตรงนี้เลยนะครับ ก็เรือก็จะเป็นเรือเหมาลำนะครับ เป็นเรือหางยาวนะฮะ ก็ถ้าจองกับรีสอร์ทก็เที่ยวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าจองกับ บริษัทนะครับ ก็เที่ยวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนะครับ จองกับรีสอร์ทดีกว่านะครับ แล้วก็นัดเวลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะ แล้วก็จองไว้ประมาณบ่ายโมงนะครับ เรือก็จะมารอที่ท่านี้เลยนะครับ ฝนก็เริ่มตกโปรยปลายนะครับ
มันมันเดี๋ยวรอพี่เขามาเดี๋ยวเขามารับ
แต่ว่าไม่ได้แรงมากนะฮะ เดี๋ยวเราก็ รอเรือนะฮะ บริเวณตรงนี้นะฮะ นี่นะครับก็ตกเรื่อยๆนะฝน อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะฮะ เสียงก็กำ เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เป็นก่อสร้างท่าเรือใหม่นะฮะ ก็ใช้แมคโครขุดนะครับ เราก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ครับเราก็รอเรือนะฮะ นัดเรือไว้บ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงห้าสิบกว่าๆแล้วนะฮะ โอ้เรืออยู่นี่นี่
ตรงนู้นมันเข้าไม่ได้เล็กเดียว ถ้ารู้ตั้งนั้นนี้ เราไปตั้งนานเลย
เราก็นั่งเรือเรียบร้อยนะ ก็เรือของของ รีสอร์ทนะครับ เหมาจ่ายเที่ยวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ
ลูกกานั่งอยู่ตรงนั้นเลยมาทิ้งวันนี้ไม่บอก ไปได้ลองไม่กว่าฮะไปได้ลองไม่กว่าไม่ลูกค้านั่งอยู่ตั้งนานเลยโบนี่ก่อนไม่โบโอ้ ที่นั่งรถติดปั๊ม เรามีเตียวตานู่นเลยเลย ลองดันเครื่องไอ้ที่ดันเครื่องนิดเดียวนี่ ข้องห้องนั่นเลย ดันลำห้องเจ๊กนี่ เออนั่นแหละ เบาๆเบาๆ คือลูกตาลำเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็ได้ออกเดินทางแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าท้องฟ้าเนี่ยเริ่มครึ้มๆนะฮะ แล้วก็ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็รู้สึกกลัวๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไหนๆก็ตัดสินใจมาแล้วนะครับ เราก็ต้อง ใจกล้านะครับ แล้วก็ adventure สักหน่อยนะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ที่นั่งเรือแล้วก็มีฝนมีลมแรงๆพัดมานะครับ และแล้วนะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ เราก็เดินทางมาถึงยัง เกาะกระดานนะครับ ก็ เป็นเกาะนะครับที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลกนะครับ เมื่อปี หกหก นะผมก็อยากมาเห็นกับตานะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศนะครับ ด้วยท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แล้วก็ฝนตกทำให้เราเนี่ย เห็นภาพจากกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่า เอ่อมองด้วยตานะครับ เอ่อเห็นชัดมากเลยนะครับว่าน้ำทะเลเนี่ย เอ่อจะเป็นสีเขียวๆนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะฮะ ถึงแม้จะ มีท้องฟ้ามืดครึ้มปกคลุมนะครับ เนื่องจากฝั่งรีสอร์ทนะครับไม่สามารถไปจอดได้นะ เพราะว่าน้ำเริ่มลดนะครับ แล้วก็มีก้อนหินโผล่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรือก็ต้อง เอ่อ ขับนะครับไปยังอีกทางหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต้องใช้ เอ่อ เดินไกลสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยฝั่งนี้จะมีก้อนหินแบบโผล่ขึ้นมาหน้ารีสอร์ทเลยนะครับ ทำให้เรือไม่สามารถไปเทียบท่าได้นะฮะ เราก็ต้องเดินไกลสักหน่อยนะครับ พร้อมกับ ฝนเริ่มมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่า พอใกล้ฝั่งเนี่ยจะเห็นน้ำทะเลเป็นสี เขียวๆนะครับ รู้สึกว่ามันสวยงามมากเลยนะฮะเนี่ยจากกล้องนะครับเราก็จะ เริ่มเห็นนะครับว่าสีเนี่ยมันแยกกันเลยนะฮะจาก เอ่อสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ลงจากเรือแล้วนะครับ ไปยังที่พักนะครับ ก็ยังครึ้มๆฝนตลอดเลยนะครับ แต่ว่าก็มีลมแรงเป็นบางช่วงนะครับ เมื่อกี้นั่งเรือมาก็ เมาเรือนะฮะ เพราะว่ามันทุลักทุเลมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหน้านะครับ สวยมากเลยนะครับ ขนาดฝนตกนี่แบบรู้สึกว่า มันไม่ ไม่ทำลาย สีของทะเลไปเลยนะฮะ นี่นะครับวิวข้างหน้านะ เดี๋ยวเราก็กำลังเดินไปรีสอร์ทนะครับ นี่โรงแรม นี่ไหม ตอนนี้เราก็ เป็นผู้ประสบภัยนะฮะ มาช่วงฝนตกพอดีนะครับ แต่ว่า น้ำนี่สีคือยังสวยมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบไปรีสอร์ทกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวฟ้าหลังฝนให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเกาะจะสวยขนาดไหนนะครับ เนี่ยก็ขออนุญาตไปห้องพักก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ผมก็จองเป็นวิลล่านะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวิวฟ้าหลังฝนนะครับ แล้วก็จะเห็นบรรยากาศทางท้องฟ้าแล้วก็ทะเลนะครับ ว่าใสมากเลยนะฮะ นะครับ เราก็เดินกันต่อนะครับ เมื่อกี้ เราไปผิดรีสอร์ทนะครับ <laughs> ก็ เดินตามพนักงานไม่ทันนะครับ ก็เลยเลี้ยวผิดไปนะ พนักงานบอกว่า ที่เรือยางนะครับ ก็ข้างหน้ารีสอร์ทก็จะเป็นเรือเหมือนกันเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รีสอร์ทที่เราจองนะครับ ก็คือมาลีรีสอร์ทนะครับ ก็ พักนะครับ จะเป็นวิลล่าแล้วก็เป็นตึกนะครับ ถ้าเป็นตึกก็อยู่ที่คืนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเราเลือกพักวิลล่านะครับ อยู่ที่คืนละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นวิวทะเลเลยนะฮะ แล้วก็รีสอร์ทก็อยู่ ถัดจากทะเลมาเล็กน้อยนะครับ เราก็ถึง ห้องพักแล้วนะครับ นี่นะห้องพักก็ จะมีทีวีขนาดจอขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็มีโซฟา มีโต๊ะรับแขกนะครับ แล้วก็ มีเตียง นะฮะ ถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น หลังห้องนะครับ ก็ล็อกไว้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ ออกมาสูดอากาศข้างนอกนะฮะ อยากให้ดูวิวข้างหน้าสวยมากเลยนะครับ น้ำก็เพิ่งจะลดนะฮะ เราสามารถมีกิจกรรมนะพายเรือคายักนะครับ แล้วก็ สามารถไปขอชูชีพแล้วก็เรือนะครับ ที่ ล็อบบี้ได้เลยนะครับ นะครับข้างหน้าก็มีนักท่องเที่ยวนะครับกำลังพายเรือคายักอยู่นะ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับ ข้อดีคือไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือรูปก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะที่ถ่ายมา เกาะกระดานนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่สวยที่สุดในโลกเลยนะฮะ ผมก็อยากมาดูด้วยตาตัวเองนะครับก็สวยจริงๆนะครับ ดูด้วยตานะฮะแต่ว่ากล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะค่อยรีวิวตอน แดดมาแล้วกันนะครับ ถ้ามีแดดก็เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะครับ ว่าความสวยงามของทะเลเนี่ยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินลงทะเลมานะฮะเจอปลาดาวด้วยนะครับ นี่ปลาดาวตัวเป็นเลยนะครับมีอยู่หลายตัวมากเลยนะฮะกลัวจะเดินไปเหยียบนะครับ นี่น้ำทะเลก็ ลดลงแล้วนะครับ นี่ก็เป็น อันนี้คืออะไรหอย ปะการังนะ นี่ครับเรามาจากฝั่ง แล้วก็น้ำทะเลก็ลดลงเยอะเลยนะฮะ
กินมดน้ำ
นะ
กินมดน้ำ
อะไรวะมีอะไร
เนี่ยกินหมด
ตอนนี้นะครับเราก็ได้สั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่านะฮะแล้วก็มีข้าวผัด ทะเลนะครับแล้วก็มียำวุ้นเส้นทะเลด้วยนะครับนี่จะเป็นมะพร้าว มาทั้งลูกเลยนะครับแล้วก็เราจะสั่งน้ำเปล่าด้วยนะฮะ นี่กินตอนเย็นๆนะครับดูวิวทะเลไปนะครับ เอาละครับแต่ผมก็ขออนุญาตกินอาหารเย็นก่อนนะครับเพราะว่าหิวมากเลยตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายวิวยามเช้ามาให้ดูแล้วกันนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็ แปดโมงเช้านะครับ นี่แดดออกแล้วนะฮะ เมื่อวานก็ฝนตกหนักเลยนะครับ ถือว่าเหมือนกับมาเป็นผู้ประสบภัยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เห็น วิวทะเลชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปรับประทานอาหารเช้าก่อนนะครับเพราะว่า เริ่มรับประทานตั้งแต่แปดโมงจนถึงสิบโมงนะครับเดี๋ยวกลัวไม่ทันนะฮะ อาหารเช้านะครับก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับก็จะมีข้าวต้มมีไข่ต้มนะครับมี ไข่ดาวนะครับมีซีเรียลนะครับมีขนมปัง มีเบคอนนะครับแล้วก็มีแฮมมีเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มีข้าวด้วยนะฮะ มีผัดกะเพรานะครับมีทอดมันนะครับ น้ำทะเลนะครับ เริ่มกระทบกับแสงแดดนะก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ วันนี้นะก็ น้ำสวยแล้วก็ใสมากเลยนะครับ
ลืมกด
ได้วิดีโอนะ
วิดีโอ
ฮัลโหล